ครับสวัสดีครับผมไข่แม่งามครับวันนี้มาเตรียมสถานที่ เตรียมเพื่อ งานฌาปนกิจศพวันพรุ่งนี้ครับ คุณยายเทียน อุไรรำ เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ห้าครับ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่ บ้านสองคืน วันนี้เลยมาเตรียมสถานที่ครับมาหลายคนด้วยกันครับ <laughs> มาดูครับมาดู มาดูคนขยันครับ <laughs> นี่ครับเตรียมสถานที่ครับปัดกวาดถู กระเบื้อง นี่ครับแม่บ้านอสม หลายคนครับมาช่วยกันครับ เพื่อเตรียมงาน วันพรุ่งนี้ครับ พระสงฆ์ ฉันภัตตาหารเสร็จก็ เคลื่อนศพ แต่เช้าครับ ประมาณสักสองสามโมงเช้า ที่เมรุ เมนวัดบ้านหนองไม้งามครับ ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ผู้เสียชีวิต นางเทียนอุไรรำครับอยู่หมู่ที่เก้าผู้ใหญ่ เอกวุฒิจงประโคนครับท่านที่อยากจะมาร่วม วางดอกไม้จันทร์ก็ขอเรียนเชิญครับวันพรุ่งนี้ พระสงฆ์ฉัน ภัตตาหารเช้าเสร็จก็เคลื่อน ศพ ของยายเทียน ออกจากหมู่ที่เก้าครับมาที่เมรุ วัดบ้านหนองไม้งาม เพื่อจะทำพิธีฌาปนกิจศพวันพรุ่งนี้ครับ นี่ครับผู้ที่มาร่วมจัดสถานที่วันนี้ครับนี่ หลายๆท่านครับ <laughs> มี มาช่วยกันหลายคนครับ เหลือทำความสะอาดพื้นกระเบื้องครับยังไม่เสร็จ ต้องเอาคนมา นี่ครับ อันนี้พ่อบ้านถูพื้นว่าขยันจริงๆเลย
ให้กำลังใจค่ะ
อืม เนาะมี <laughs> โอ้ หนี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 กล้องไปหาย โอ้
น่าจะหามาด้วยก็ไม่สูงกล้อง
อืม
ให้เกียรตินะ อันเดียวอันเดียวให้เกียรติผู้อาวุโสนะ
<laughs> อ๋อ มือเจ็บ ยกได้แต่แก้ว พอให้ถูกระเบื้องถูไม่ได้อีกโอ้ อ้าวใครมาแต่ฟาดเบ็ด นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู คนขยันหน่อยครับกำลัง ถู พื้นกระเบื้องอยู่ โอ๊กโอ๊ก นั่งบนในนั่นวะ นั่งบนไม้ถูนั่นน่ะ <laughs> นกพิราบชอบ ไป กำลังถ่ายคนขยันอยู่ ทำไมไม่ให้นกพิราบมาไอ้นะ ให้นกพิราบมาถูอะ มาทำรก
เอาไปไว้ข้างๆมาว่าแก
นี่ครับเตรียมกับเสร็จแล้วอันนี้แม่บ้านอสมมีจิตอาสาก็มี <laughs> มา เพราะว่า ทำเหนื่อยแล้วเนาะเลยมานั่งพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายเห็นอีกผมวันนี้ไข่ไม่งามขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ